โอ้โห ฟ้ามืดครึ้มมาเลยอ่ะทุกคนวันนี้เรากำลังเก็บงานสีกันต่อค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราไปตรวจงานสีชั้นบนวันนี้ทีมงานก็เก็บสีชั้นบนเรียบร้อยค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจงานสีชั้นล่างแล้วก็พาชมห้องชั้นล่างกันนะคะ ทุกคนเนี่ย แต่ก่อนอื่นเลยคืออยากจะบอกว่าชอบอะไรของบ้านหลังนี้ที่สุดรู้ไหม ก็คือชอบโคมไฟที่เจ้าของบ้านช่างสรรหามากโคตรจะเข้ากับบ้านเลย เห็นว่าสั่งมาจากยุโรปเลยนะ แต่เข้ากับบ้านไทยเฉยเลยนะคะ แล้วธีมเขาก็คือเน้นเป็นสีทองทองโอ้ยแล้วก็เข้ากับบ้านมาก เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านไม้สักทองใช่ไหมดูขนาดกระจกหน้าต่าง ยังเป็นสีออกเหลืองทองเลยอะทุกคนสไตล์บ้านไทยจะมีโซนใต้ถุนโล่งครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีห้องครัวห้องนอนห้องน้ำกั้นเพิ่มสำหรับผู้สูงอายุค่ะอ่ะลืมบอกไปหลังนี้ก็คือบ้านเทวารักษ์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่ 6 แล้วค่ะทุกคนซึ่งปรับแบบมาจากบ้านเทวารักษ์1แล้วดูสิเสาด้วยความที่มันใหญ่มากเราแถมเสาใหญ่เยอะนะคะ เจ้าของบ้านนะเขาก็เลยเสียดายอยากจะโชว์เสาซะทุกต้นเลยแม้กระทั่งในห้องน้ำก็คือโชว์อ่ะทุกคนคือไม่ปูกระเบื้องทับเสาเลยนะคะทำอย่างนี้ไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็เน้นทาสีหนาๆเอาค่ะเลิศไหมอ่ะไปชมชั้นบนกันอีกสักรอบหนึ่งนะพอเดินขึ้นชั้นบนมาก็จะเจอกับชานพักบันไดก่อนแล้วก็เดินขึ้นไปอีกก็จะเจอระเบียงก่อนเลยค่ะเพราะมีระเบียงบ้านนะมันก็เลยสวยขึ้นเยอะค่ะทุกคนระเบียงนี้ก็กว้างอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะคะแล้วก็ตกแต่งโคมไฟงามๆเลยอ้อแล้วก็หน้าบ้านที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นโรงจอดรถทรงไทยซึ่งเราก็ทำให้ด้วยนะคะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะเจ้าของบ้านเลือกแกะสลักหน้าบ้านเป็นลายมังกรส่งเสริมบารมีแล้วก็เลือกโคมไฟอลังการเห็นเจ้าของบ้านกระซิบบอกมาว่าราคาหลักแสนจ้า จากเมืองนอกนู่นเลยนะทุ่มทุนสร้างสุดๆส่วนประตูทุกห้องเนี่ยจะเป็นลายหงส์นะคะส่งเสริมโชคลาภบารมีการงานการเงินมั่นคงแข็งแรงลืมพูดถึงไม่ได้เลยนะก็คือปลั๊กไฟและสวิตช์ไฟมันเป็นสีทองอีกต่างหากอันนี้ก็คือนำเข้าเหมือนกันนะคะปลั๊กสวิตช์แบบนี้หาไม่ได้นะคะทุกคนมันเป็นของนอกแต่ถ้าไทยเราอาจจะหาที่ใกล้เคียงให้ได้นะคะดูสิโอ้โหแต่ว่าพวกมือจับกลอนอะไรต่างๆมันเข้ากันกับบ้านอยู่แล้วเจ้าของบ้านเขาก็ชอบแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเนี่ยเมื่อกี้คือจะเป็นห้องพระนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาโต๊ะหมู่บูชามาวางไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็คือนอนหลับสบายค่ะแล้วในห้องนอนก็จะมีระเบียงส่วนตัวห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะห้องนี้คือใหญ่มากเป็น master bedroom ที่ใหญ่มากห้องน้ำก็คือใหญ่นะคะโอ้โหกระจกเอยอะไรเอยอ่างล้างมือคือแบบราชนิกุลสุดๆโคมไฟในห้องน้ำอันนี้คือแพงกว่าโคมไฟหน้าบ้านอีกอะทุกคนน่าจะครึ่งแสนนะคะส่วนกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังก็คือเจ้าของบ้านเลือกเข้ากันคลาสดีสุดๆดูขนาดชักโครกยังเป็นทองคำทำถึงสุดๆฝักบัวก็ต้องขอเป็นทองดูทุกคนโอ้ยตายมันเลิศอะไรขนาดนี้จบการรีวิวจ้า